สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทูกทุกฐานนอกบวชสิเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศรู้อยู่ใจกะสวัสดีเด้อพี่น้องเมื่อนี้เป็นบรรยากาศยามเศร้ามีหมอกตกเนาะน้ำค้างตกพี่น,อน้องกะเือเข่ากำลังทีซุกหลายๆนาอพี่นอ้องเมื่อนี้เหากะบุมีอยังหลายเนาะซึ่งหลายคเนถึงกับแปลกใจสงสัยเนาะเมื่อนี้สามกากะซีมา เล่าในเรื่องรล่าแบบในอดีตการเป็นมาของซาเมงปอกับแม่เนาะพี่น้องว่าเป็นมาจังใดเนาะเริ่มต้นแรกๆคือพี่น้อง้าตีซาเมงปอจาําไใดเนาะคือเนี่ยเขาอยู่บ้านนี้ครมบตอนที่ทีจีจนะอขอดนะอยู่ในบ้านบ้านพยัคพี่น้ก็แต่แบบ และที่นี่อยู่นี่แลวแบบพ่อแม่ของอันแม่พ่อแม่ของแม่คอ,อ,อยนี่แบบว่าซีน้องกับแบบไอเอน้องกับแบบแตกแยกกันไปจักไปทางใดเนาะบางคนก็ไปเอาหัวอยู่ไกลพูบางคนก็อยู่ในบ้านคนอยู่ในบ้านกับซีนีลุงไอโกกเนาะที่เอาเอาเมียอยู่ในบ้านนะและที่นี่กลยง่ายเนาะง่ายไปอยู่บ้านน้ำพอนี่แหละพี่น้องอยู่ในทางอัน ทางแหวเขามาบันย่างเลยเนาะซึ่งพ่อค่อยกับแม่สาวนุ่ยเป็นพ่อเดียวกันแต่ว่าคนละแม่ด้ยพี่น้องเพราะว่าแม่ของกันแม่ของสาวนุ่ยเป็นเซียเนาะแล้วที่นี่พ่อคนก็ได้มาเอากับแม่ค่อยแล้วคนกระชิดามพ่อเป็นญาติฝั่งใดเนาะแม่ยายมันหรือว่าแม่ของแม่แม่ของแม่นางนุ่ยอะไแม่ของแม่แล้วที่นี่เขากแบบย้ายออกไปอยู่บ้านน้อยเนาะ เขาห้องบันน่อยทางที่แวกเข้ามาในะน,นบ้าบนบานสปอร์เนาะนเพราะอยู่ได้บนน่านบนที่นี้พ่อกะล่มป่วยเนาะล่มป่วยแล้วก็เสียชีวิตเสียชีวิตในทีน่นี่ซึ่งแม่ของคอยก็ต้องแบบเลี้ยงลูกสามคนคนระับพี่น้องคือคอยมีเอื้อยอยู่สองคนเนาะกะใหญ่เป็นสาววาแหละพี่น้องกใหญ่ บทืนก็ว่าซาแห้งเนาะแต่แบบคนโตกันยังแบบเฮียนอยู่พวกเฮียนตะกี้มันมีแบบทึนเนาะแบบห้องกับองเยียน<พ>ทึนปีหนังกับชิชชิซองกับชิปีเนาะตะกี้แบบไปเฮียนไปเฮียนกะมันจะมีแบบคนสอยแบบในอันอยังวะอุปกรณ์เฮียนอะไรพี่น้อง สเป็นหนังเรียนทืนนักเรียนตึงหนักเยียนทืนน,นังเยียนทืนนข้าห้องเนาะบ้านค่าแบบผู้ใดที่ยากจนนะพี่น้องเขาก็สีซอยเนาะซอยเป็นอุปกรณ์เรียนอะไรแบบเสื้อผ้าเนาะอ่าเถึงเสื้อพออยู่ได้อันพอรดนซึ่งลูกสามคนเนาะแม่แม่ผู้เดียวนะ เพื่นก็บแบบบึ่งบาไวและแบบต้องใส่จ่ายเงินนะก็เลยตัดสินใจไปหาเงินอยู่กรุงเทพนะพี่น้องแล้วก็โทรให้ลุงลุงค่อยเขาไปเอาสุบข่อยอยู่อยู่บ้านแบบไปคนมาเบิดเดน้อแบบเสื้อผ้าเครื่องใส่อย่างนี้แบบคนมาอยู่น้ำผิ่นเบิดทั้งข่อยและเอื้ยสองสามคน แล้วที่นี่แม่คอยกะไปกรุงเทพซึ่งไปกรุงเทพคือตะกีบบ้ <c oughs> นี่แบบว่าบริมีบงมีบัตสเอาพี่น้องแบบโดยความยากจนเนาะก็แบบหลักขามไปออพี่น้องหืง่อทีไปหาเงินมากเลี้ยงลูกทั้งสามคนเนาะันให ไปเลี้ยงลูกไอไปหาเงินมาเลี้ยงลูกทั้งสามคนเนาะพี่นอ้องแล้วที่นี่ไปกับแม่เขาก็ถือคายพี่น้องเลยถือถือคายเลยที่นี่กะเหตุงานแบบไส่หนีไส่หนีเขาไปเลยแบบแบบเงินเดือนออกกับ่บได้น้ำมูลนะพอไปถามเพิ่นก็ว่าเหตุงานไส้หนีเพิ่นนก็ว่า ตะี้ก็พอกะม่ง่ายมาอยู่น้ำลุงมาอยู่น้ำลุงเลยอยู่ได้บดนอยู่ได้บดลเคยกบข่อยกับแบบล้มป่วยล้มป่วยเนาะพี่เนอะ <c oughs> ล้มป่วยแบบโซเนาะแบบหกักซานได้ก็บอกหายนะปัวไปปัวหันปวหนีก็บอกเศร้าซึ่งตะกี้กะ ค่อนข้างแบบลำบากเนาะแบบโมีเงินไสอะไรพี่นองค่อนข้างแบบลำบากแห้งเนาะเพราะนี่เอ้ยก็เคยล้มป่วยและมามือใดมือหนึ่งเนาะเอ้ยเอ้ยผู้ที่สองใน,นมือกินขขาน้ำกันเมืนนะ่อน่ะผู้ลุงเลยทมว่าอือผู้ใดสิไปเลียงควายมาอนี้ ซึ่งม่จึงค่อยกับเอื้อยเอื้อยผู้ที่ซองอะไรเพราะเอื้อยกกเพิ่นนั่นป่วยเพราะว่ากับที่อเ,เ,เอื่อนนี่เนอเอื้อยคอยแบบว่าคอยเพิ่นแล้วว่าสินะคอยอีกเพิ่นน่ะพิ่นจะไปเลี้ยงใายแล้วลที่นี่พิ่นไปไปแล้วแบบว่าไปแบบตอนเพียงเลยพี่นอกก้องไปเจ็บท้องไปกับหมูเพิ่น หมูนี่แหละเฮือนไก่เฮือนเคียงกันนี่แหละพี่น้องแล้วบอกเพ่เจ็บท้องเจ็บท้องคุณนันเลยพามาไปเมื่อคุณนันเลยว่าสินะไปกลับกลับบ้านแบบนี้แล้วทีนี้ฝ่นกระย่างัย่างเลยแบบว่าฝุ่นเมื่อยมั้งพี่น้องแบบคือได้ยินเขาเว้าคนที่อยู่ในเหตุการณ์อะละว่าเมื่อยเมื่อยแล้วนั่งนั่งลงแบบคุณนันเลยห้องมา คุณดีหมัวหอ้อง้นห้าเนาะเพื่อกะนั่งเศร้าเมื่อยย่างสักพักนนนนหนึ่งยิ่เศร้าเมื่อยนะผมมาแบบซ่อมเถือ่อซ้อมเถื่อเนี่ยแหละเนาะเลยนั่งอีกบัดเนี่ยเพื่อกะสักสักเนาะยันดินจนเป็นคุมบมลึกคนอ่กะก็บมาจากแนวเห็ดเห็ดแล้วก็แบบว่า ตกใจนะพี่น้องแบบเด็กน้อยตอนเด็กน้อยนะเนาะ,ะเห็นแล้วมันก็นตกใจมันเลยยืนเบิ่งข้างอย่างนี้นะพอดีคนอ่นอยู่ในนาเขาเลยอัน <c oughs> เขาเลยเห็นเห็นแล้วเขาเลยแหลนแหลนมาเบิ่ง <c oughs> คนที่เพิ่นมาเห็นนะแบบมาเห็นมันแบบใจขาดแล้วเนาะพี่น้องบบใจขาดแล้ว <c oughs> แต่ที่นี่เพิ่นกะบอกคนแบบ หน้าใกล้กันนั่นแหละก็เลยให้เขามาบอกเขามาบอกกันซึ่งแบบลุงป้าเขาก็ไบบิอยู่เนาะอยู่แต่คอยกับเอ,อื้อยในเรือนเพิ่นก็เลยแบบซื้อซ่อนเนาะเลยไปสีซองคอยสื่อซ่อนเพิ่นบอกว่าซ่อนนะตายเลยเด้อเพุ่อนะก็กะมาจักแนวว้าวนาะ คนที่นั่งเต้มหันเขาก็แลนไปค่อยกะแลนไปเนาะแลนไปแต่บอ่หอดหอดต้นเนี้ยแแ้้วกะให้นะหันให้นะหันขึ้นมือเนาะก็กแบบคนตกแห้งแหงเนาะขึ้นทีอันเลยคอยเสียค่ะ คนก็นตกแห้งแห้งเขาก็ฟังเลยในมือนะและที่นี่ก็โทรเขาก็โทรไปบอกอัน <c oughs> แม่คอยนอกพุทีอยู่กรุงเทพก็ <c oughs> ให้เป็นลม้มซึ่ง <c oughs> ในความที่เ่นอยากมาลูกแต่มาบ่ได้เนาะ บ่มีเงินถืขอข้อไปขายและที่นี่อยู่มาได้บดดนกับแบบคนหูจักกันหมู่เพ่อนอะไรหูว่าเพ่อนอยู่หันเขาก็เลยแบบไปหลักเอาเพ่นเนาะออกมาหลักเอาเพ่อนออกมาอะไรแบบนี้เพ่นก็หาเหตุงานกับเพาได้เงินบลายอยู่มาบดดนก็เอ้ยกกขกเสียเนาะที่นี่เอ้ยกกขกเสียเพ่นก็เลยได้ขึ้นมาที่นี่ ท่านี้ก็ลมป่วยแห้งไปป่วยทั้งใดก็บวดเศร้าป่วยทั้งใดก็ปวดเศร้าเนาะบ้งอ่ะเป็นน้ำยังเละพี่น้องก็เลยอันแจกเข่าเนาะแจกเข่าพ้อมกันเลยในคืนนที่นี่ก็อกอกพอ,อ,อ,พอแบบอยู่มาบอด อยู่มาบดนก็แม่ไปหาเงินอีกไปหาเงินอีกเนาะในที่นี่เขาก็ง่ายง่ายไปอยู่น้ำมันแม่สนุ่ย่น้อง่ายไปอยู่น้ำมันแม่สนุยแม่เขาก็บุงเทพ กาสิอันใส่ชีวิตอยู่เพื่อนเพิ่นคนแหละแล้วก็อยู่ริ่งกับสาวน้อยอะไรตอนอยังน้อยเนะาะสาวน้อยก็ดำดำน้อยแล้วก็แม่ก็ส่งเงินมาเห็ดเฮือนล้งน้อยอยู่กับข่อยสองคนแล้วเนอะส่งเงินมาให,อาห้อันขอสาวน้อยไเนาะเห็ดเฮือนให้ล้งน้อย ห้องเน็ตเลยองห่องไวไหมห่องเนี้ยน้อยซำเล่านี่แหละเพื่อนเพื่อนเพื่อนอีเมยอันส่งเงินมาให้ซำเล่าและพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ่งตะกี้ซำนี่แหละพี่น้องที่เขาเห็ุให้เนาะพอได้อยู่กับลูกสองคนอยู่กับแม่สองคนแะไรที่นี่แบบอยู่ได้บ่ดนเนาะ แม่ผมก็ลงกรุงเทพอีกึ้นขึ้นมาดูเพื่อนได้พอกินเมอือกอ่ละลงกรุงเทพเนาะลงไปหางเงินอะไรพี่น้องหางเงินมาใส่อีกมาจ่าย,ล,ายลงไปคนนี้แบบประเดก็เลยได้กับพอคนนี้เนาะแลวคนก็สงสัยเลยได้กับพอคนนี้แล้วก็พอคนนี้อะไที่นี่ก็แบบหาหางเงินหางเงินแะ้วก็แบบ มาแบบนี้หาเงินเลยมาเนาะมาแล้วก็แบบกลับมาเห็นไหไทยนาอะไรพี่น้องได้ควายตัวหนึ่ง <c oughs> ได้ควายตัวนึงเอามาไทยนาเนาะากะอยู่มานานก็นได้ได้น้องคนหนึ่งแบบน,นี้น้องปานอะไรพี่น้องได้เนื้อเฮือนลังน้อยอันนี้เลยเนาะได้น้องปานอะไรแบบนี้ก็อยู่มา ห่างแล้วจะปีกอ้ันกับบังหำช่องสามปีบ่แม่ได้ปีหนึ่งห่างกันปีหนึ่งปีชกพี่นองปีที่ชอมากอะ่อกอะได้น้องเปาน้องเปาเนาะในน้องเปาเลยที่นี่แบบโดนมาโดนซึ่งอยู่กับโบมีเงินแหละพี่น้องเฮียนกับโบมีเงินเนาะคือซปอเฮียนกับจนแบบบบมีเงินแบบชิชงคอยเฮี้ยนเนาะคอยก็เลยแบบ อดทนแบบจบป .5 หรายนจบป .5 หลานะวะก็เลยออกนอกก็เลยออกเนาะออกแล้วมาที่นี่อยู่บ้านประมาณปีกว่าอยู่บ้านประมาณปีกว่าแต่ที่นี่มีเนี่ลยลูกป้าเอ้ยจ่อยเนาะแบบเพื่อนกันข,งข,งขงังแล้วช่ลงุงเทพลงุงเทพแบบที่นี่คุณนายคุณนายคนลงุงเทพซึ่งคอยกะบอยากลงเนาะบอกบอกไปกับแบบอืม กะบะเห็นหน้าพ่อหน้าแม่นะแบบความในใจเขคือไปกะบะเห็นหน้าพ่อหน้าแม่ไปเฉียกไปสิพี่นอ้องแม่ก็ไว้อยู่กะบะมีเงินใช่น,น้องสองคนซึ่งนนในตอนในตอนนั้นนะพ่อคคยหาไปเกี่ยวข่าวอยู่พังคลองลพี่น,อน้องในอันเมืรอทีแม่ค่ยให้่อยลงมืองเทพแะ้วแบบเขาก็ยังทากเกี่ยวเอาเขา้าวเจ้านะเนาะแต่ก็ยังไม่ได้แล้วจักปัญหาพอดีตอนลงเงเทพใหม่ๆพอดีอันตอนนั้น เกี่ยวเขานาะแพะ่เกี่ยวเขากำลังชิแล,ล้วเรือเรือข้าเจ้าหาหนึ่งนาะเรือขขาเจ้าอยู่หาหนึ่งนที่นี้เขาบอากขอไปเหตุจังได้บอไปเหตุจังได้บอไปนอนคิดไปคิดมาบบนี้จกักโมโหในไดน,น,น้อตัดชินใจตัดชินใจไปบบนี้ไปก็ไปว่ะแม่ก็เลยแบบ ไปยืมเงินมาไห้พี่น้องเผื่อก็ไปยืมเงินมาไห้เนาะที่นี่ก็จากพัน่ะสี่พันเนาะยืมมาสี่พันเนาะโหหลุเก่งขนาดนี้ยืมไห้สี่พันตรงนี้สี่พันแล้วที่นี่เขากลับไปแบบไปกับแบบคือตะเกี้ร์อะไรพี่น้องเนี่ไบ้มีบัตรเนาะไปแบบเถ,ถือนเพืแบบ่อสิจะไปหางเงินมาใส่ภายในครอบครัวคือ มาที่นี่กับป้าให้แม่กับน้องอยู่สองอยู่สามคนอิ่เพิ่นน้องกันยังน้อยนอยหนึหน่งดอกน้องทั้งสองนาอยังน,น้อยแคมพอกะไปเกี่ยวข้าวอยู่ผังคลองไปก็แบบคิดหอดเพิ่นว่าเศร้ามาแรงมาแบบไผ่ซีซอยสิซอยเวียกเพิ่นนะเกเป็ดเกือดไก่ปลูกงวัวควายอะไรที่น้องแต่ง,งวัวควายตะกี้กันยังมีปลายเนาองไปงเทพก็ให้เลิกง,งานมากก็ให้ แบบคนที่อยู่นํากันข้าจินว่าอ,อาะไรเนาะพอได้งานนั่นนี่เนาะน้องสาวแพ้เด้อพี่น้องแบบติดต่อกันเนาะแบบหมู่กันนี่แหละทำว่ามีงานบอเฮ้ยยังประมาณนี้คือก่อนมีอยู่สิลงมาบอ่อแบบนี้นะก็เลยแบบๆทำแบ่เอาใช่ปะบ่อเอาลงไปฮะเอาเดี๋ยวคือว่าไปอยู่อีกเพจนี้อืมลงไปแล้ว ลงไปหอดเพิ่นแล้วที่นี่แบบว่าบนเพิ่นก็เอาแต่แบบว่ามันมันยากเพราะว่าต้องคิดเครื่องลายก็เลยแบบว่าอยู่น้ำซาเพนที่แรกว่าจะเนานงานน้ำนองสาเพนแบบสาเพน่ยเห็นงานอยู่นี่เป็นยังแบบว่าโซ่กระหับเอานะโซ่เพิ่นก็ว่าทำงานกับแม่ไม่รู้นเพือนเอาอย่างไปทำงานกับแม่ไม่รู้เพื่อนอะยังน้อยอย่างเด้ย ทั้งน่อยทั้งดำเลยแหละเฮาอีอีอแล้วที่นี่ก็แบบสนอุอทรายที่ลกปีหอดหอดบอบชิมฮาปไปชิมหา้าแม่นร่วจำบ่คอยได้เนาะก็เลยตัดสินใจเหตุงานนำสาวแพ้พี่น้องก็เลยแบบบไปเหตุงานนำน้องสาวคนก็นเลยตัดสินใจเหตุงานเย็นหัน จนท่าซุมอือนี่เนาะจนค่อยมาอยู่บ้านจนโควิดนี่แหละพี่น้องเขาก็ตัดชินใจเห็ุงานนาเพิ่นเนาะอะไระก็หาเงินแบบยังบ่ท่านได้สิ้นเดือนนะพี่น้องยังบ่ท่านได้สิ้นเดือนก็แบบทาานมีเพิ่นประา่าอยากได้เงินแล้วฮนะบอนที่เขายืมเพิ่นวอาเพิ่นอยากได้เงินแล้วซามังบอ้ก็เลยนะ เหตุดไดดีเแบบนี้เดบ,บแบบเจ้าหนี้เขาแบบทวงเลยนะพี่น้องยังประทานจะหดเดือนนะจริงกําหนดเขาบอกหดเดือนเดี๋ยวนี้ไปเข้าง,งานครั้งแรกถำเป็นปอก็ได้เงิน 5, เดือนหาพันห้าพี่น้องได้เงินเดือนหาพันห้าเลยที่นี่แบบตัดชินใจแบบ <c oughs> ด้วยความที่คนขี้อายหรือบก้า่น้องจำเป็นปอกคือแบบบก้าเนาอแบบขี้อาย คิดจันไดมากะจำเป็นแล้วว่าก็เลยลายคนผัวเขาไปขอเบิกน้ำเช่าผมดูจันไดก็สิ้นเดือนอยู่แล้วก็เลยแบบว่าตัดสินใจเขาไปขอเบิกมาผ่นเพ่งก็เลยให้นาะให้เงินเดือนหาพันหาเนาะไปอยู่แรกๆหาพันหาอะไรที่นี่ก็ส่งมาให้ทั้งบ้านหาพันเนาะใซ่งกินแค่หาลอยคือตอนนั้นก็ คนเห็นงานนำกันกับป้าน้ำอะไรพี่น้องเนาะป้าบ้านเดียวกันเลยคนกับยังกินน้ำเพินแ่นะกับแบบตอนเขาก็ไม่ได้หูเรื่องคือแบบบ้องหูยังเลยแบบเขาสอนงานกับแบบว่าเอาถาดถาดคืออีหยังจังว่าถาดคืออีหยังเขาเลยป้าบองหูจากถาดเอากับคนบอกเคยมาไทยเนาะกับบอกเคยได้ยินแบบ นางแบบนังทงนังไทยกับแบบเบิง่งกยูแต่กับแบบเคยได้ยินแบบเขาห้องถาดนะพี่น้องก็ห้องถาดแจงบอกบ่ฮ oh ูกระโตกคะเด้เขาอ่ะเออกระโตกับว่ากระโตกอ่ะอันนี้ไปห้องถาดเนาะเออแจงบอกแบบมีอสองอย่างที่แบบบ oh ่หูอะลีนอกคือซึ่งไปอยู่ใหม่ๆแล้วก็เขาห้องต้นหอมต้นหอมก็คือพักบัวเลยพี่น้องยังคือต้นหอมห้องกระามเนาะ ปาดบ่หูจักต้นหอมป่ะเอ้าก็คอยบ่หูว่ะบม่ได้แม่มาเที่ยงเนาะแบบก็เว้าแบบกันกันเองมีแต่คนบัดเดียวกันเนาะก็แบบเว้าแบบกันกันเองเลยคอยบ่หูคบ่หูลีอ่ะยังคือต้นหอมก็บเราพักบัวเด้เออคอยนะก็อยู่ได้มาบะหูเนาะกับแบบคดี๋ยวามที่แบบหาเงินแบบ ส่งไสหนีเขาแบบกระส่งมากกับแบบแบบมีแต่ชวนมากเอาไปใส้หนีเนาะเพราะว่าชวนมากเขาไปหลับหนีเพิ่นแบบเห็ดนั่นเห็ดนี่เนี่อะไรพี่น้องเขาก็แบบหางเงินแบบมาใส้หนีเขาไล่เผื่อที่จะได้มาใส่ภายในครอบครัวเนาะเพื่อเขาจะตั้งเนื้อตั้งตได้คืออยู่มาได้หล่ปีแบบหกหกเจ็ดปีเขาก็เริ่มแบบให้แม่น <c oughs> hey เก็บเงิน แบบแม่กับแบบต่อเติมเพื่อนออกมาทีละน้อยทีละหน่อยอะไรพี่น้องแบบพอชี้ห้งแบบมันลังใหญ่ขึ้นแต่แบบมันก็แบบบ่ใหญ่บ่รสูงเนาแค่แบบเกาะออกมานะพี่น้องเรอยู่มาได้บ่เฮหงแบบนี้แบบพรมเงินได้แบบบ่หลายนี่แหละควายกับประมาณมีอยู่ประมาณสอสองหรือสามมควาย2องเราบ่อตอนคายควายอหมัอนควายมีจกโตนะ สามตมันออกลูกก็ได้ควายได้สามตก็แบบก็เลยขายขายเนาะเพื่อที่จะรวบรวมเงินอะมาซื้อเอารถอีแตนพี่น้องมาซื้อเอารถอีแตนเนาะรถอีแตนเท่าราคาเท่าไรนะห้ะ <55. S 1> าหมแบบื่นห้าห้าหมื่นห้าแบบรุ่นรุ่นบอดีปันไดดอกเนาะจีนรจีน เตบ,บมาอยู่ได้บ่เฮิงแบบนีก้ก็กะหางเงินเสือ,อรถดเดหลดจากห้างพี่น้องเสือจากห้างแต่กี่มีหลดห้างแล้วไปหาเืือหลดห้างอันเื่องสี่พันหนพอมาขีหาห่ห้างอะไรอห้างอะไรเนาะเขก็เลยไปเืือเอาให้อันจงเงินมากเก,ก็เลยเสือหอลรดคันนี้ห้างอะไรแหละพี่น้องเบิ่งคือดีแท้จริงห้างแล้วขี่ไปบางทีจะยังดังกีกีบีแกเองเ,องเองนาะ ลที่นี่อยู่บ้านโบเฮงนะที่นี่แบบนารสาวข่อยแห,หละแม่ของมันเอ้ยน้องน้องของแม่ข่อยเนาะซึ่งเพิ่นกับแบบได้แฟนอยู่ไทยอะไะพี่น้องที่แบบแตกแยกกันแต้ยังในน้อยอะไรนาะเพิ่นอยู่ไทยเพิ่นกับแบบเพิ่นสั่งเซา้ามาประมาณจำหมื่นปลายเพิ่นเราพิ่สิมาปลุกเพื่อนไว้และที่นี่ เพิ่นคิดนะไดเนาะแบบเปลี่ยนใจบบ่ปุ๊กทั้งๆที่แบบสั่งไม่สั่งเซามาแล้วเพิ่น,นกร,นแบบนระปุ๊กแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยมาคายให้ค่อยเอาว่เพิ่นว่ะคือแบบเพิ่นบบปุ๊กแล้วเพิ่นว่ะเอ้าสั่งเซามาเลยกระเซียได้แล้วเข,ขาว่ะจีบไปคายเอาว่เพิ่นว่ะชิลดให้เอาน้าแข่งมเหมือนเพิ่นว่า ก็นึ่อก็แบบปึกซาแม่กับผอแกว่าแล้วแต่เมึงอ่ะนนขั้นความในใจเขาแบบเห็ดเนาะสิเห็ดแล้วบอ่อเอียงประมาณนี้นะแบบโตเขาคนเดียวนะแบบสีเห็ดเทือนแล้วอยู่บอ่อก็เลยแบบตัดชินใจตัดชินใจนะพี่น้องเอาตัดชินใจเอาสามหมื่นแล้วก็แบบเห็ดงานได้เงินเดือนมากแล้วก็ทยอยส่งสามเดือนส่งให้เผื่นเบิร์เนาะก็เลยบม่ได้ส่งมาให้ทางนี้เลยส่งให้เผื่นเบิร์ แล้วก็ที่นี่กับจบหนีในซ้มเดือนก็เลยแบบอีพอเพิ่็เลยแบบตั้งเสาขึ้นเนาะมั่งเพื่อนลังนั่นออกเรือจะจงไว้แต่กองขี้ไผ่อะไรพี่น้องมั่งออกเนอกก็อยู่กระท่อมลังเพื่อนไผ่นี่มั่งแบบเพื่อนลังใหญ่ลังเก่าที่เขาเห็ดตะกี้อะไรพี่น้องสำล่าอะไรตั้งเสาขึ้นก็เลยว่ที่นี่ก็หาเงินเนาะมากอ พึ่งมาก่อปีกายนี่เนาะแม่ตั้งเศร้าแล้วกันพึ่งมาก่อปีกายนี่ก่อยกร็รวบเงินทั้งเบิดตที่คอยมีคอยกินอยู่คอยกินอยู่ประมาณพันสองพันเรือความแบบทะโนทนอมแบบอยากให้เพื่อนแล้วแล้วพี่นอ้องอยากให้เพื่อนแล้วเ,เนาะแ,นแ,แบบอดแต่กระบาด <laughs> โควิดมาอีกเนาะหนีอีกปุ๊บโควิด ก็คิดแต่แบบว่าเออ,อคือแบบมันก็คือสิบอนานนะฮาก็แบบไปอยู่บ้านสะกอนนะไปอยู่บ้านสะกอนกรับมากแบบได้สนิดแล้วพี่น้องตอนตอน่วามากแบบยังบุรีปูกระโลห็นไหมแบบปูพื้นะพี่น้องปูกระเบื้องเนาะปูพื้นยังบุรีปูแค่เทสื่อๆแล้วก็บโบกข้างในเนาะ ก็เลยพี่น้องก็น่าจ,จะเคยเห็นมั้งในคลิปของสาวแพรเนาะเพ่นได้อันเอาลงแต่ว่าวเฮือนยังบวแล้วประตูประตียังก็ยังบวแล้วเนาะพึ่งมาใส่น้ำลังเนาะซึ่งเขาขึ้นแล้วแต่เขาพึ่งมาใส่ประตูน้ำลังพึ่งมาใส่ตอนข่อยลงมาตรางเทศอะไรพี่น้องข่อยลงมาตรางเทศนี่แหละเนาะแล้วที่นี่อ,อยู่มาบริเวณกับุ่บาวะมาคอ <c oughs> มาคอก็เลยแบบได้เงินได้เงินที่เผิ่นมาคอนี่แหละพี่น้องก็เลยได้ปลูกกระเบื้องทั้งในเนาะทั้งนอกก็ยังไม่ได้ปลูกเพื่อนกับสามีเลยพี่น้องยังไม่ได้โบกยังไม่ได้โบกแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ลูกติ่งข้างหน้าเลยว่าก็ได้กับยังไม่ได้แล้วเนาะยังก็ยังไม่ได้แล้วซึ่งก่อนมีแฟนก่อนแหละที่นี่เขาก็คอเมื่อเฮือนเนาะที่นี่เขาคอเมื่อเฮือนแลไรแบบคือทางนี้กะ โบมีไปส่งเงินให้อะไรแบบคือลูกสาวก๊กค้เดียวทั้งนั้นกับโบมีโบมีไปอยู่เพื่อนอีกอ้าวมันก็เลยแบบโอ้จยจิไปทางใดเนาะแต่ว่าเขาก็มาเฮื่อนเลยคือทางเพื่อนกับโบมีไฟไฟแบบไปแบบส่งเงินให้อะใส่แล้วก็แบบ <c oughs> จำเป็นขอได้สร้างช่อง y ยูทูบอะไรพี่น้องเพือ่อเพื่อได้เงินว่ะ ส่งน้องชองคนเฮียนอีกค่อยก็ได้สปานี่ยกวัยไวัววก็ปีนี่กะวัดส่งเพิ่นมูดจบหรือบ่ก็ส่งเพิ่นจะส,ส,ส่งได้อะไรเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเพิ่นลายแหง้งแห้งเกินคาดเขาคิดว่าขขบ่ปลายขนาดนี้เอาเงินอยู่คุ้มเมือไปฮะ,ะจังหน่อยเก็บค่านั่นเก็บค่านี่ซึ่งเบื่อนั่งเหรอ มไวยแลวส่งตีหน้าออกเถอะเออออกก็ออกเถอะแต่ปีนี้คอยเฮียนก่อนนอกกัแบบจะเฮียนนะนะคันแบบว่าคอยได้เงิน y ย u t u b ไลายแบบพอสมควรพอแบบเบึ่งทั้งสองครอบครัวได้คอยกะสิส่งนองเฮียนต่ออยู่แต่ทำมันได้น่อยคอยกะจำเป็นให้คนออกนอนนองตื่นนอนเลย น้องเปาเนี่ก็บูหูใจหอดใจอะไรพี่น้องเรื่องเล่าชีวิตของชาวปอกับมีเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเนาะคือต้องทั้งสองขอบครัวแะละพี่น้องเบิ่งขอบครัวนั่นเบิ่งขอบครัวนี้่ขอบครัวท่านี้่อแมกะบ่มีเพเบิ่งคือชาวปอเป็นลูกกกเนาะก็ต้องแบบได้กับแบบคือยืนแน่ถึงชิลเล็ิเนี่น้อยกัยืนฟังนี่แน่กับเบิ่งเื่นฟังนั่นน้ำเนาะกับแบบอยู่คุณ แหละพี่น้องบางมือจำเปาก,ปอกอะ่ะขึ้นมานอนอยู่พี่มือชองมือบางทีก็ลงไปนอนอยู่พุน่นโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ซาแมนปอก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่น,นี้เนาะพอ,อกันพินะ้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาแป,ปอนอในคลิปหนะ้าคือเมื่อนี้กัเข้ากับมาเล่าเรื่องรายละเอียดที่การเป็นอยู่มาของซาแมนพ่อตั้งแต่น้อยจนโตเนาะแบบขั้นตอนนั่งน้อยทำมาลำบากลำบากสุดในชีวิตเนาะ โอเคพี่น้องไปละพี่น้องสบายดี